วันนี้นะครับ มีเทคนิค บางอย่างสำหรับท่านที่มีปัญหา ในการที่จะ ซื้อเหรียญ ใน binance นะครับด้วยบัตรเดบิต นะฮะ คนที่มีปัญหา ซื้อไม่ได้ ด้วยบัตรเดบิตของธนาคารต่างๆวันนี้มีเทคนิค ซึ่งจะทำให้เราสามารถซื้อเหรียญต่างๆโดยตรงจาก binance ได้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีอันดับแรกเลยนั่นก็คือ wallet ของ truemoney นะครับ ถ้าใครยังไม่มี ก็ให้ไปสมัครแล้วก็ผูกบัญชี แล้ว เราก็จะไปเพิ่มบัตร Mastercard นะของ truemoney เป็น Virtual นะครับเป็นบัตรเสมือนนะฮะซึ่งไม่มีบัตรแข็งจริงๆซึ่งจะอยู่ตรงหัวข้อนี้นะครับ ถ้าของท่านไหนยังไม่มีนะฮะก็เข้ามาที่ช่องรายการโปรดตรงนี้แล้วก็เข้าไปดูทั้งหมด นะฮะมันจะอยู่ในหัวข้อ สินเชื่อการออมและการลงทุนนะให้เราแตะที่ บัตร Mastercard ตรงนี้นะครับเข้าไป สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้เปิด Virtual Card นะครับก็ให้ทำการเปิด Virtual Card เสร็จแล้วเราก็จะได้ เลขที่บัตรนะฮะ แล้วก็ วันหมดอายุ นะฮะแล้วก็ได้เลข CVV มา นี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เราสามารถซื้อเหรียญจาก binance โดยตรงนะครับ <coughs> ให้เรา จดนะฮะเอาเลขบัตรเอาเลข วันหมดอายุแล้วก็เลข CCV ไว้นะครับแล้วก็เข้าไปที่ binance แล้วก็ กดเข้าไปที่ Credit Debit Card ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเหรียญที่เราจะซื้อ จากนั้นก็ทำตามขั้นตอนไป เรื่อยๆนะก็ใส่เลขบัตร Mastercard นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ผูกบัตรเข้า ก็ตรงบริเวณนี้ก็จะมีปุ่มให้เพิ่มบัตรใหม่นะฮะแล้วก็เพิ่มบัตรเข้าไป เสร็จแล้วก็สั่งจ่าย นะผ่านบัตรนี้ได้ทันทีเลยนะครับ ค่า ธรรมเนียมก็จะประมาณ พันละ30กว่าบาทนะฮะค่าธรรมเนียมเมื่อหักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะประมาณ 34-35 บาทนะครับค่าธรรมเนียมอาจจะดูสูงหน่อยแต่ว่ามันก็สะดวกที่เราจะซื้อโดยตรงจาก binance เลยนะฮะเมื่อเปรียบเทียบราคาจาก P2P กับราคาที่เราซื้อโดยตรงบวกค่าธรรมเนียมก็ดูจะถูกกว่าซื้อจาก P2P หรือว่าซื้อจากเว็บอื่นและโอนมานะฮะถ้าซื้อจากเว็บอื่นแล้วโอนมาเราก็ยังมีค่าธรรมเนียมต่างๆนะฮะซึ่ง อาจจะมากกว่าที่เราซื้อโดยตรงจาก binance เลยนะครับ ข้อดีของการซื้อแบบนี้นะครับ ซื้อผ่านบัตรเดบิต ก็คือมันรวดเร็วนะ โดยตรงจาก Binance นะแต่ข้อจำกัด ก็คือ มันมีขั้นต่ำในการซื้อนะฮะ เริ่มต้นจาก 500 บาทขึ้นไปนะฮะ ซึ่งถ้าเราซื้อจาก P2P ก็จะมีบางเจ้าที่ซื้อได้ในราคาตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปนะฮะอันนี้ก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับสำหรับท่านที่มีงบจำกัดอยากจะซื้อทีละน้อยๆอยากจะซื้อทีละ 100 บาท 200 บาท ก็ต้องซื้อผ่าน P2P นะครับแต่สำหรับท่านที่ต้องการซื้อ 500 บาทขึ้นไป ก็ สามารถซื้อผ่านบัตรเดบิตของ truemoney wallet ได้นะครับ